Punishment is not all. Prevention is also very important. Prevention of corruption is, in my opinion, the last bastion of democracy. We aim for a better system and we are hungry for a better recognition as well.
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการชื่นชอบในความเป็นเกาหลีใต้ของประชาชนคนไทยนั้น นอกเหนือไปจาก K-POP K-Drama หรือ K-Culture แล้ว ยังมีเรื่องของการเปลี่ยนผ่านสู่ประชาธิปไตยอีกด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าเกาหลีใต้มีการเปลี่ยนผ่านทางการเมือง มาสู่เสรีนิยมประชาธิปไตยได้ภายในระยะเวลาเพียง 26 ปี ซึ่งนับว่าเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วมาก อีกทั้งยังเป็นระบอบที่นับว่ามีเสถียรภาพ มีความเข้มแข็ง จนได้รับการขนานนามว่ามหัศจรรย์แห่งแม่น้ำฮันเลยทีเดียว แน่นอนว่าสิ่งนี้เป็นเทรนด์ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาแบบโลกตะวันตก แต่เมื่อพิจารณาลงไปที่ประวัติศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองของเกาหลีใต้แล้ว จะพบว่าเกาหลีใต้นั้นพัฒนาแทบทุกอย่างทางเศรษฐกิจได้ แต่ประเด็นการทำทุจริตยังถือว่ามีการพัฒนามาตรการบังคับใช้ได้น้อยกว่าสิ่งแรกพอสมควร แต่คำถามคือเหตุใดเกาหลีใต้จึงต้องการอะไรที่มากไปกว่านั้น อย่างเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยหรือการปราบปราม และการจัดการผู้ทำทุจริตอย่างเข้มข้น ทั้งที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องทำอะไรเช่นนี้ เกาหลีใต้ก็ยังสามารถพัฒนาให้รุดหน้าต่อไปได้ และประชาชนก็ยังคงอยู่ดีกินดีด้วยกันทั้งสิ้น
Korea ranked in the 32nd place among 180 nations. We aim for a better system and we are hungry for a better recognition as well.
ที่ฟังไปเมื่อสักครู่หนึ่งคำศัพท์ที่น่าสนใจที่พักยงมิน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยพูดเอาไว้ นั่นก็คือการที่เกาหลีใต้นั้น หิวกระหายในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งสามารถตีความได้ว่าเกาหลีใต้มีความต้องการที่จะยกระดับดัชนีความโปร่งใส ที่เวลานี้อยู่ลำดับที่ 32 ของโลก แต่นั่นยังไม่เป็นที่พอใจของพวกเขามากนัก ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเครื่องบ่งชี้ได้ว่าอาจเกี่ยวข้องกับการแสวงหาสถานภาพ ที่หมายถึงการไปให้ได้สูงกว่าที่เป็นอยู่นี้ก็เป็นได้ เกาหลีใต้เป็นประเทศหนึ่งที่มีประเด็นกับเรื่องของการทำทุจริตมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าจะมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมหนักรุดหน้าไป จนได้ฉายาว่าเป็นเสือแห่งเอเชีย หากแต่การทำทุจริตยังเป็นเรื่องที่พบเห็นได้อยู่ในหลายกรณี และเป็นเรื่องที่ภาครัฐไม่ได้นิ่งนอนใจ ดังนั้นการแก้ลำโดยการหันมาเน้นหนักที่การแก้ไขเรื่องการทำทุจริต จึงเป็นหนทางที่อาจจะดีที่สุดที่จะสร้างสถานภาพของเกาหลีใต้ให้ได้มากยิ่งขึ้น
And the second thing is enhancement of social transparency and accountability. The Korean government expanded public access to information in the government sector and strengthened the auditing functions to increase social accountability and transparency. Enhancement of awareness. The Anti-Corruption and Civil Rights Commission, they conduct anti-corruption education to increase public awareness of the dangers caused by corruption and to heighten the general social standards of the ethical standards of the Korean society.
ส่วนสำคัญที่สุดที่จะสร้างภาคปฏิบัติเพื่อต่อต้านการทุจริตนั่นคือการศึกษา เพื่อการกล่อมเกลาผู้คนให้เห็นถึงความรับผิดชอบและการตระหนักรู้ และให้เห็นถึงความละอายต่อการทำทุจริต
More importantly, in 2008, we established an independent anti-corruption institution. We merged three different organizations and established Anti-Corruption and Civil Rights Commission to empower the fight against corruption.
ท่านทูตพักยังเน้นย้ำเรื่องของความรับผิดชอบว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะสำหรับเกาหลีใต้ที่มีลักษณะสังคมแบบขงจื้อ ถือเอาการรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร และความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ดังนั้นเรื่องการทำทุจริตจึงเป็นสิ่งที่รับไม่ได้อย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นในระดับประชาชนไปจนถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐ หากจับได้อาจถึงขั้นขวานท้องเลยทีเดียว แต่การที่จะสร้างความโปร่งใสให้เกิดขึ้นได้จริงนั้นลำพังเพียงการตระหนักรู้หรือความรับผิดชอบย่อมไม่เพียงพอ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างกระบวนการทางกฎหมายขึ้นมา ผ่านมาตรการและข้อบังคับต่างๆ เพื่อป้องกันการทำทุจริต
When we encounter with a suspected case, the first step would be, of course, to identify the specific case. The anti-corruption law provides very strong procedures and protection measures for both citizens and public officials so that they can report corruption allegations anonymously without any fear of retaliation. After investigation, if a crime is confirmed, then the punishment follows. Punishment is not all. Prevention is also very important. Public disclosure of civil servants' assets I need to declare all my assets, my housing and bank accounts and everything, and open data in the public sector, and also, of course, regular audits is important. For this, Korea introduced an electronic judicial management system, the case management system, which can both improve the efficiency of the system and also ensure independence from inappropriate influences from outside. It is also important to enhance transparency and accountability. And by saying so, I mean allowing access, a greater access to legal information and procedures was helpful. And also public trials ensure greater openness and fairness. To increase the openness of public data to ensure objective operations. I think these are basically the important principles. Prevention of corruption is, in my opinion, the last bastion of democracy. I think this phenomenon, this trend is partly owing to the government's efforts to enhance corruption perception among the public and to implement strong anti-corruption policy across sectors, and also enhance anti-corruption policies that meet international standards. We aim for a better system, and we are hungry for a better recognition as well.
และในกระบวนการทั้งหมดเหล่านี้เมื่อพิจารณาจากประวัติศาสตร์การเมืองของเกาหลีใต้ ภายหลังจากได้รับประชาธิปไตยแบบเต็มใบ จึงเห็นได้ถึงการดำเนินการกับประธานาธิบดีที่เคยทำทุจริตได้เป็นว่าเล่น ไม่ว่าจะเป็นชอนดูฮวัน โนแทอู เรื่อยมาจนถึงผู้นำหญิงอย่างปักกึนเฮ ที่ไม่ใช่เรื่องปกติที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง จะสามารถเอาผิดอดีตผู้นำประเทศหลายคน ให้มารับโทษแบบคนทั่วไปได้ และสิ่งนี้เองที่ทำให้สถานภาพของเกาหลีใต้ แปลเปลี่ยนจากประเทศที่เติบโตเพียงเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ไปสู่ประเทศที่เติบโตทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างแท้จริง ทั้งยังสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้แก่ประเทศอื่นๆ ทั้งในเอเชียและต่างภูมิภาค ว่าแท้จริงนั้น ความต้องการการเติบโตทางเศรษฐกิจ ไม่ได้เป็นเพียงเหตุผลเดียว ที่จะทำให้รัฐนั้นพัฒนาได้ เพราะหากไร้ซึ่งความโปร่งใส สถานภาพที่เป็นอยู่ ย่อมไม่อาจที่จะสมบูรณ์พร้อมได้ จึงนับเป็นความสำคัญอย่างยิ่งในการถอดบทเรียนต่อประเทศไทย ที่ให้ความสนใจเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจมาโดยตลอด ว่าแท้จริงนั้น เราต้องการสถานภาพที่มากกว่าที่เป็นอยู่ในเวลานี้หรือไม่